สวัสดีครับผมปอนฟอร์ดนะครับจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับวันนี้นะครับผมมีกระบะ Ranger นะครับรุ่น XLT นะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับแรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า XLT คันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับใหม่ล่าสุดเลย อ่าด้านบนนะครับ ด้านบนเราเปลี่ยนสกู๊ปนะครับ ใส่สกู๊ปเพิ่มเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะครับ สกู๊ปทรงเตี้ยก็จะเป็นสีขาวตัวรถนะครับตัดสีดำด้านนะครับ ด้านข้างก็จะยิงแนวซิลิโคนนะครับ กันน้ำเข้าได้ครับตัวนี้เราเก็บงานไว้อย่างดีนะครับ ส่วน ด้านหน้านะครับเราได้เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับของเดิมนะครับได้เปลี่ยนออก แล้วใส่เป็นตัวใหม่เข้าไปเป็นทรงแรปเตอร์นะครับตัวนี้เปลี่ยนใหม่ยกชิ้นนะครับตัวหนังสือจะเป็นสีดำนะครับ ตัวหนังสือ ford อะฮะลูกค้าสามารถเลือกทำสีได้นะครับ ตัวนี้ทำสีได้นะครับแล้วก็ถัดมาครับ เราเสริมหล่อให้ ตรงโคมไฟเป็นครอบไฟหน้านะครับ ครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็รุ่น XLT นะครับจะมีตัวไฟตัดหมอกนะครับพร้อมกรอบดำเงานะครับมาจากโรงงานนะครับตัวนี้ ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างคันนี้ เราเลือกแต่งเป็นแบบซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับ ซุ้มล้อหกนิ้วนะครับเป็นสีดำด้านนะครับมีหมุดแต่ว่าตัวนี้จะเป็นหมุดหลอกนะครับ ด้านข้างที่เราติดก็เราไม่ได้เจาะตัวถังแต่อย่างใดนะครับ ล้อนะครับล้อแม็กของเดิมนะครับขอบสิบเจ็ดนะครับเป็นดำเงาเราได้เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นล้อหยดน้ำนะครับพร้อมยาง Monster เอ ที วัน นะครับดูดอกยางครับดอกยางสวยๆครับตัวนี้วิ่งนิ่มๆเลยนะครับ Monster เอ ที วัน นะครับ แล้วก็ตัว สัญลักษณ์ของตัว XLT นะครับโลโก้แก้มจะเป็นสีโครเมียมนะครับ กระจกมองข้างมือเปิดนะครับจะเป็นสีดำเงานะครับจะมีไฟเลี้ยว ที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่น XLT นะครับ ส่วนด้านบนครับด้านบนตัวนี้เราแต่งเป็นราวหลังคาแบบ wildtrak นะครับเป็นสีดำนะครับ ราวหลังคาลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าเป็นสีดำ หรือจะเอาสีบรอนซ์เงินก็ได้ครับมีสองสีให้เลือกนะครับ กันสาดสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็ฟิล์มกรองแสงของรถคันนี้นะครับเราติดเป็นบานหน้าหกสิบรอบคันหกสิบนะครับเป็นของ เอ เอ Ceramic นะครับมีรับประกันให้เจ็ดปีนะครับตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับอย่างดี ครับผม มือเปิดเบ้ามือเปิดนะครับตัวนี้เราแต่งให้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ครอบถังน้ำมันพร้อม สติกเกอร์สีดำด้านนะครับเป็นลายโคนสารนะครับพร้อมตัว ตัวนี้ครับ ตัว Ford Ranger นะครับสีดำด้านเช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็สติกเกอร์ลูกค้าเลือกได้นะครับ ด้านท้ายมือเปิดนะครับตัวนี้นะครับ สำหรับ XLT ตัวใหม่นะครับมือเปิดจะเป็น สีดำด้านนะครับ ถ้าเป็นตัวเก่าจะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็เราจะมีตัวกันรอยพร้อมดาบให้ด้วยนะครับชุดนี้จะมาเป็นเซตนะครับ แล้วก็ฟอนต์คำว่า Ranger ตัวนี้ก็จะมีมาอยู่แล้วนะครับกันชนท้ายกันชนท้ายเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ สีดำมาจากโรงงานนะครับ พร้อมตัวเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ ตัวนี้ก็ standard โรงงานทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างครับว่า XLT ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีอะไรเพิ่มเติมครับจากเดิม อย่างแรกครับ เบาะ เบาะตัวใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นเบาะหนังแล้วครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ได้สีดำนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มีตัว รับโทรศัพท์นะครับ ตัวบลูทูธนะครับ ตัวนี้รับบลูทูธนะครับ เปิดปิดเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็สามารถล็อกความเร็วได้นะครับ ตัวนี้ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมท จะมีกุญแจรีโมทให้สองดอกนะครับ แล้วก็ระบบไฟฟ้านะครับ คันนี้ก็กระจกพับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็คันเกียร์นะครับ จะบอกตำแหน่งชัดเจนนะครับ ตัวนี้ครับ มีหก speed นะครับ หน้าจอนะครับสำหรับรุ่น XLT นะครับ จะเป็นจอขนาด แปด นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น SYNC ตัวใหม่นะครับ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะครับ กรณีลูกค้าเกิดอุบัติเหตุนะครับ รถยนต์เกิดการเฉี่ยวชนถุงลมทำงานนะครับ แล้วก็ ระบบน้ำมันถูกตัดนะครับ ตัวนี้ก็จะทำงานให้โดยอัตโนมัตินะครับ สามารถโทรไปขอความช่วยเหลือได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ กระจกตัดแสงนะครับ จะมีเฉพาะรุ่น XLT ขึ้นไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดู ด้านหลังกันบ้างนะครับ ว่าจะกว้างแค่ไหนสำหรับรุ่น XLT ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังเช่นกัน ตัวนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมเอ่ย ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็เราจะมีผ้ายางกระดุมแถมให้ลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ห้องเครื่องบ้างครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ ใช้น้ำมันดีเซลนะฮะ เนี่ยครับ XLT เรามีโช้คนะฮะ โช้คคู่ที่ฝากระโปรงนะครับ ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็จะมีไดนะครับ ไดชาร์จอยู่ด้านบนนะครับ สามารถลุยน้ำได้นะครับ สูงถึง แปดสิบ เซนนะครับ รุ่นนี้ไดอยู่ด้านบนนะครับ ครับผมก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ ก็ XLT ตัวใหม่นะครับ มี ระบบ ลอมและ อี เอส พี นะครับ การพลิกคว่ำนะครับ มีเฉพาะ XLT ขึ้นไปนะครับ หากลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจแนวแต่งแบบนี้นะครับ ทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ บริการไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงบ้านนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ และพื้นที่ใกล้เคียง เรามีไฟแนนซ์เซ็นให้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด ไฟแนนซ์จัดผ่านส่งมอบรถให้ฟรีนะครับ ไม่คิดค่าใช้จ่ายเช่นกันนะครับ ทุกอย่างเดี๋ยวผมจัดให้หมดครับ ยังไงสนใจทักมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ สวัสดีครับ